สวัสดีครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทองวันนี้ สรุปภาวะตลาดหุ้น และค่าเงินบาทครับ ประจำวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นทองวันที่ทองลงมาฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายท่านเนี่ยต้องสงสัยแน่นอนมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงนะครับ ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งนะครับในคลิปวิเคราะห์ช่วงบ่ายเนี่ยก็ตอบคำถามไว้เยอะพอเหมือนกันนะครับเพราะสาเหตุหลักๆเนี่ยถ้าท่านมีประสบการณ์ ท่านมีความรู้แล้วเนี่ยนะครับก็ลองกลับไป ศึกษาไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะช่วงเช้าเนี่ยผมจะสรุปข่าวก่อนนะครับ และหลังจากนั้นถึงจะตามมาด้วยการวิเคราะห์นะครับ เพราะในช่องเนี่ยจะมี3คลิปต่อวันพอสแคสมาก่อนช่วงเช้าสรุปข่าว วิเคราะห์ตามมาเนี่ยไม่เกิน 10 โมงรอบเช้าและหลังจากนั้นรอบบ่ายครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับทองวิ่งทั้งวัน แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าที่ทองวิ่งเนี่ยนะครับ เพราะตลาดอื่นๆเนี่ยมันแย่ ทองเนี่ยเป็น safe haven พูดภาษาชาวบ้านคือ นะครับพอเศรษฐกิจอะไรไม่ดีการค้าการขายแย่นะครับคนตกงานเยอะๆเนี่ย เงินทุนนะแม้กระทั่งคนที่เป็นเศรษฐีต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็เข้ามาลงทุนหรือมาพักเงินในทอง มันเลยทำให้ ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นมาครับ นะฮะ มาว่ากันที่นะครับราคาก่อนเลยนะครับเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้ไปเร็วๆนิดนึงนะครับ 7 โมงกว่าๆเนี่ยราคาสมาคมไม่เปิดโดยปกติก็ต้องใช้ ราคานะครับ ทองคำโลกมาก่อนล่าสุดเนี่ยลงนะฮะ ทองคำโลกนะครับราคาทองคำโลกตอนนี้ที่เป็นทองคำ physical จริงๆ physical คือทองคำแท่งของโลกเนี่ยนะ ลงต่ำกว่า 1,700 เหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาดูราคาย้อนหลังของสมาคมเมื่อวานเนี่ยนะครับประกาศไป4ครั้งครับคุณผู้ฟังครับ ครั้งสุดท้าย นะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับ สมาคมประกาศราคาทองคำแท่ง 96.5% ขายออกที่ 26,200 รับซื้อคืน 26,000 ถ้วน รูปพรรณนะครับขายออกที่ 26,700 ครับ รับซื้อคืนที่ 25,529 บาท เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเดาก่อนเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวลง นะครับทุกท่านรู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าจะปรับตัวลงนะครับแต่นะครับจะลงมากไหมเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องมาดูองค์ประกอบอื่นๆด้วยครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ฟังครับ หนึ่งในนั้นคือค่าเงินบาท นะครับ ค่าเงินบาทปรากฏว่านะครับเช้าวันนี้อ่อนเนี่ย จากเมื่อวาน32บาท32สตางค์เนี่ยล่าสุดนะ7โมงกว่าๆเนี่ย32บาท48สตางค์ ทีนี้บาทอ่อนเนี่ยถ้าทองลงมันจะถูกไม่มากไงฮะ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นจุดพิจารณาพอทองลงเนี่ยหลายท่านก็เก็งกันอยู่ว่าเอ๊ะจะเข้าซื้อดีไหมเนี่ยองค์ประกอบหนึ่งที่ต้องมาพูดด้วยเสมอคือค่าเงินบาทครับ พอบาทอ่อนค่าค่าเงินบาทอ่อนค่า ทองซึ่งเป็นสินค้านำเข้าเนี่ย นะครับ คือมันจะทำให้ลงได้ไม่เยอะ เพราะระหว่างวันเราต้องติดตามค่าเงินบาทไปด้วยครับถ้าค่าเงินบาทแข็งค่าด้วย ทองคำโลกปรับตัวลงด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุผลให้สมาคมเนี่ยเขาต้องประกาศทองเนี่ยลงเยอะๆเนี่ยเป็นโอกาสที่ดี แต่ถ้าเอาให้แบบเข้าใจภาพชัดเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าจะได้สื่อสารตรงกันเลยเนี่ยต้องคลิปวิเคราะห์หลังจากนี้ครับเนี่ยตามมา 10 โมงแล้วกัน นะครับทีนี้ทองลงเนี่ยต้องบอกว่าสาเหตุหลักๆนะครับมันสวนทางกับ สภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเลขที่นะครับหลายคนหรือนักลงทุนทั่วโลกเศรษฐีทั่วโลกเขามองกันอยู่เนี่ยนะครับ คือตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐนะ ปรากฏว่าเนี่ยประกาศมากกว่า ที่นักวิเคราะห์สำนักต่างๆเขาคาดการณ์กัน เขาคาดการณ์ไว้ว่า จะขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้นพูดเข้าใจง่ายๆภาษาชาวบ้านคือตกงานนั่นแหละครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะสัก 3,500,000 คน ปรากฏว่านะครับปรากฏว่าตกงานเนี่ย 3,800,000 คน เอาตัวเลขกลมๆเลย 3,839,000 คน มันทำให้ตอนนี้นะครับสหรัฐมีผู้ตกงานไปแล้ว30ล้านคน นึกภาพออกนะครับว่า30ล้านคนมันทำให้มันสื่อว่าเศรษฐกิจกำลังแย่ แต่คำถามที่คาใจทุกคนแล้วมันค้านกันอยู่เนี่ยนะครับเพราะอย่างเมื่อวานเนี่ยเรียนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปแล้วนะว่าอย่าเพิ่งไปไล่ถ้ามันทำนิวไฮ รอซื้อข้างล่างเนี่ยเราต้องคุยกันแบบนี้ก่อน และสุดท้ายตลาดปรับตัวลงมา มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันค้านกันเห็นไหมครับ หนึ่งในนั้นนะครับวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยถ้าท่านเพิ่งฟังคลิปนี้คลิปแรกเลยเนี่ยนะครับ มันคือนะครับภาวะของตัวยาต้านกับยารักษาไวรัสโควิด -19 ที่สหรัฐตอนนี้พยายามผลักดันเนี่ย ไวรัสยาตัวนี้อยู่ นะครับเพราะนะครับผู้ผลิตเนี่ยเป็นบริษัทของสหรัฐ ต้องบอกว่าใช้ตัวเลขทางสถิตินะครับที่ให้ข้อมูลตามข่าวก็คือ 50% ของคนที่ได้รับยาเนี่ยมีอาการดีขึ้นเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ถูกไหมฮะในเนื้อข่าวเนี่ย 50% ของคนที่ได้รับยาตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ2อาทิตย์กลับบ้านได้ คำถามคือ 100% หรือยังเขาตอบว่ายัง แต่ก็ต้องทำไว้ก่อนเพราะเรื่องนี้ผลประโยชน์มหาศาลเห็นไหมครับ กับอย่างที่2ครับนะครับข่าวสำคัญเมื่อวานเลยนะครับ เป็น Main Street Program Main Street Lending Program นะตกไปนิดนึงขออภัย ทุกๆครั้งที่จะมีตัวเลขประกาศแล้วแย่มันจะมีข่าวอย่างเงี้ยมารองรับตลาดหุ้นเสมอนะครับคืออะไรนะครับแปลภาษาชาวบ้านตัวนี้นะครับ คือ ธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยเขาจะปล่อยกู้อีกแล้วครับ นะครับแต่จะปล่อยกู้ให้กับธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ และมีคนงานไม่เกิน 15,000 คน รายได้ไม่เกิน 5,000 ล้านดอลลาร์ นะครับมีประเภทหลากหลายมากเลยนะครับ เป็นประเภทคนใหม่ priority นะครับ expanded นะครับ ให้เงินกู้ขั้นต่ำนะ 500,000 ดอลลาร์ นะครับถ้าเป็น เยอะกว่านั้นคือ เอาที่สุดเลยนะครับคือ10ล้านดอลลาร์ เป็นเงินกู้ระยะสั้น อัตราดอกเบี้ยเนี่ย รีบอร์ นะครับ บวก 3% คือดอกเบี้ยต่ำก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเท่าไหร่ ในขณะที่ก็กระจายการวงเงินกู้ก็คือพยุงธุรกิจเห็นไหมครับ ข่าวประเภทนี้มาบวกกับข่าวยาเนี่ยที่สหรัฐพยายามประโคมข่าวคือเพื่อพยุงตลาดหุ้น ไม่พยุงไม่ได้นะฮะตลาดหุ้นล้มเมื่อไหร่เนี่ยมันก็เกิดพานิคระดับโลกเลย นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพอข่าวประเภทนี้มาหุ้นก็ทรงๆและยืนต่อได้ถูกไหมครับมันสวนทางกันนะกับที่เขาตกงานไปแล้ว30ล้านคน สิ่งที่ได้เห็นต่อมาคือทองลงซึ่งมันสวนทางไปอีก คือทองควรจะขึ้นในใจพวกเราทุกคนถูกไหมครับ นะครับแต่คนที่เป็นมือเปล่าถือเงินสดรอซื้อถูกๆอยู่เนี่ยวันนี้ไงต้องดูกันแล้วครับว่าตรงไหนดีจะได้จุดที่จะเข้าซื้อไม้แรกหรือยังนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปพรรณเองหรือ ทองแท่งเองเนี่ยจะมาคุยต่อจากนี้ครับนะครับคือไม่ได้เชียร์ให้ไปดูนะครับแต่นะครับในคลิปวิเคราะห์เนี่ยผมจะมีรูปประกอบว่าจุดซื้อมันอยู่ตรงไหน มันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับไม่อยากจะพูดแล้วให้ฟังอย่างเดียวแล้วจำมันจะต้องมีทางที่เราจะซื้อและถ้ามันลงมาเราจะยังไงมีทางหนีทางถอยหรือถือไว้สักเท่าไหร่แล้วขึ้นไปเนี่ยขายสักเท่าไหร่มันจะต้องเข้าใจภาพตรงนั้นก่อน นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นละคือบาทอ่อนเนี่ยไม่ค่อยดีครับกับการที่จะเข้าซื้อ ลองภาพออกไหมฮะเพราะล่าสุดเนี่ย32บาทนะครับ48สตางค์เมื่อเทียบกับ1 US ดอลลาร์ นะครับเทียบกับทางฝั่งยุโรปเราอ่อนหมดเลยฮะ35บาท52สตางค์นะครับต่อ1ยูโร40บาท78สตางค์ต่อ1ปอนด์สเตอร์ลิง แต่พอหันมาทางฝั่งเอเชียนะต้องถือว่าเรานิ่งๆเพราะเมื่อไปเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ย30บาท25สตางค์ต่อ100เยนและนะครับ4บาท59สตางค์ต่อ1หยวนยังนิ่งอยู่ทางฝั่งบ้านเราเอเชีย แต่ถ้าไป นะครับถ้าไป ทางฝั่งของยุโรปเองเนี่ยเราเนี่ยแย่ นะครับ ทีนี้ ไอ้ผมย้อนมานิดนึงนะครับเดี๋ยวคือผมต้องบอกว่าผมจะพูดภาษาง่ายๆและภาษาชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านรู้อยู่แล้วหรือท่านเข้าใจอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบว่า ไม่ได้ดั่งใจไม่กระชับไม่รวดเร็วนะครับแต่ผมพูดถึงเนี่ยผมเชื่อว่าในระดับที่ เป็นชาวบ้านที่สุดเนี่ยท่านฟังแล้วเขาก็อยากจะเข้าไปซื้อเหมือนกันที่เป็นทองรูปพรรณว่าจะซื้อจุดไหนดีเขาก็เตรียมไว้อยู่ ถูกไหมครับนะทีนี้นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมบอกว่าเจ้าโปรแกรมเนี่ยของเฟดเองที่จะปล่อยกู้ LIBOR ไม่ขออธิบายแล้วกันจำไว้ก่อนนะครับบ้านเขาเนี่ยใช้ LIBOR บวก 3% คำว่า LIBOR เนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยชนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับดอกเบี้ย LIBOR เนี่ย เป็นดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยตอนนี้ ถ้า1เดือนเขาจะมี 0.4% มากสุดเนี่ยที่ข้อมูลที่มี9เดือนนะครับ 0.22% ยิ่งไกลมากยิ่งถูก วันมาบวกกับ 3% เนี่ยจริงๆแล้วมันคือ 3% นิดๆเองที่กู้ ดอกเบี้ยเงินฝากบ้านเขา0ถึง 0.25 ฮะเขาก็มาปล่อยกู้เท่านี้ต่อเห็นไหมครับเนี่ย ต้องมาบอกว่าเดี๋ยวที่บอกบวก 3% ยังงง 3% บวก 4% ก็เป็น7ถูกไหมครับแต่อัตราดอกเบี้ยมันเท่านี้ เท่าที่ข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ นะวันหลังเดี๋ยวค่อยมาอธิบายไบบอกกับลิบอมันคืออะไรนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับมันเป็นดอกเบี้ยที่ใหญ่มากนะครับแล้วสมัยก่อนเนี่ย เรื่องลิบอกับใบบอมันใช้เทรดทองนะครับ แต่ต้องเรียนคุณผู้ชมดีๆว่าข้อมูลหาดูยาก นะครับถ้าไม่ใช่นักลงทุนสถาบันจริงๆข้อมูลพวกนี้เขาไม่ค่อยเปิดกัน นะครับเดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่องครับเอาเป็นความรู้ไปแล้วกัน นะครับเป็นความรู้ไปแล้วกันนะครับเข้าเรื่องต่อ นะครับสมาคมจะเปิดอะไรเท่าไหร่วันนี้รู้ว่าลงแน่ นะครับแต่ถ้าเปิดออกมาแล้วบาทอ่อนอย่างนี้ก็อาจจะลงได้ไม่แบบว่าไม่ถูกมากนักนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปร้านทองแล้วถูกไหมครับเราไปซื้อทองไม่ว่าจะเป็นรูปพรรณเองนะครับหรือว่าเป็นทองแท่งเองหรือแม้กระทั่งทองออนไลน์เองนะครับมันก็เป็นทุกตลาดที่เกี่ยวกับทองนะทองลงอย่างเงี้ยนักลงทุนก็เห็นละ นะครับคำถามที่ต่อมาคือมันจะอะไรเท่าไหร่เนี่ยผมว่าถ้าราคาเปิดแล้วเงินบาทอ่อนๆเนี่ยอาจจะต้องชะลอหรือรอดูนิดนึง เพราะระหว่างวันถ้าบาทกลับตัวมาแข็งเนี่ยทองมันจะลงอีก เห็นไหมครับเนี่ยเราจะได้ขยักนี้ไว้ก่อนเราจะได้หยุดพิจารณาไว้ก่อน ข่าวสำคัญนะครับโดยภาพสรุปเนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆเมื่อคืนลงนะครับไม่ใช่ไม่ลงแต่ลงไม่เยอะ ดาวโจนส์ยังยืนเหนือ 24,000 จุดลงมา200กว่าจุดเนี่ยลงมา 1.17% ฝั่งยุโรปต่างหากที่ลงหนัก DAX เยอรมันเนี่ยนะทะลุหมื่นขึ้นมาจะไป 11,000 ปรากฏว่าลงมา246จุดปิดไปที่ 1861 จุด ลงมา 2.22% นะครับ และถือว่าเยอะมากนะฝั่งอังกฤษนะฟุตซี่100บ้านเขาเนี่ยลงอีกแล้ว ปิดไปที่ 901 จุดลงมา 214 จุดนะคิดเป็น 3.5% เลยทีเดียว ฝั่งยุโรปลงตลาดบ้านเราขึ้นครับดูสวนทางกันเห็นไหมเซ็ตกลับมายืนเหนือนะครับดัชนีเซ็ตของเมืองไทยยืนเหนือ 1,300 จุดได้ครับบวกขึ้นมา 18.98 จุดนะครับคิดเป็น 1.48% อะไรยังไงเยอะคือถ้ามันเป็นอะไรยังไงหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยกำลังตั้งคำถามให้คุณผู้ฟังได้คิด บ้านเราดีไหมดีบาง segment พลังงานอ่ะมันแย่เหมือนกันทั่วโลก แต่ต้องไม่ลืมว่าบ้านเราเนี่ย ผลิตอาหารได้ครับ เรื่องที่เป็นนโยบายของรัฐเนี่ยทุกยุคทุกสมัยที่พยายามผลักดันให้ไทยเป็นครัวโลกเนี่ยไม่ใช่เรื่องแบบว่า ล้อกันเล่นนะครับคือเรามีศักยภาพแต่เราจะผลักดันยังไงให้ขึ้นสู่เวทีโลกเนี่ยเป็นโจทย์ที่ท้าทาย ของผู้นำทุกยุคทุกสมัย นะครับเนี่ยแสดงว่า segment บางตัวของบ้านเราดี agriculture เอง food เอง นะครับผมพูดเผื่อไปถึงนักลงทุนหุ้นด้วยแล้วกันนะลองค้นหาดีๆครับ ลองค้นหาดีๆเราทำได้หมดจริงๆนะครับเรียกได้ว่าสากกระเบือยันเรือรบอาจจะเป็นเรื่องอาหารนะคนไทยเก่งเพราะผืนดินบ้านเราปลูกอะไรมันก็ขึ้น เอาพืชเมืองหนาวมาปลูกก็ขึ้น พืชนะครับขออภัยพืชเมืองร้อนปลูกก็ยังขึ้น นะครับ ในขณะที่ พืชบ้านเราไปปลูกชาวบ้านเนี่ยด้วยเทคโนโลยีที่มีก็ปลูกได้มะม่วงน้ำดอกไม้ ญี่ปุ่นเอาไปปลูกมันปลูกขึ้นครับแต่มันอร่อยเท่ากันไหมก็ไม่ ครับอาจจะเป็นเพราะบ้านเขาไม่มีข้าวเหนียวที่อร่อยบ้านเราแหละบ้านเขามีข้าวที่อร่อยเข้าใจข้าวเหนียวบ้านเขาบวกกับมะพร้าวบ้านเราอีกข้าวเหนียวบ้านเราบวกกับมะพร้าวบ้านเราเห็นไหมครับเราก็ทำเองได้หมดเนี่ย ส่วนผสมของข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันมีหลายปัจจัยอย่างเงี้ยทำเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นออกรายการทีวีญี่ปุ่นนี่ทำไมมันไม่เหมือนเมืองไทยสักทีแต่มันปลูกขึ้นครับแต่รสชาติมันคนละเรื่องกัน ดินมันไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในความที่เป็น unique ของเมืองไทยเองเนี่ย unique ก็คือเป็นเอกลักษณ์หาไม่ได้ที่ไหนในโลกอย่างเงี้ยครับ มันยังทำให้บางตัวหุ้นบางตัว segment บางตัวอย่างเช่นอาหาร agriculture คือสินค้าทางด้านการเกษตรยังดีแล้วดีอยู่ และบ้านเขาพอเข้าหน้าหนาวเนี่ยเขาผลิตอาหารไม่ได้นะครับ พอผลิตไม่ได้เมื่อต้องเป็นหน้าร้อนเนี่ย มาประเทศที่เป็นเขตเมืองร้อนของบ้านเรา ดึง นะถึงจะได้ส่งออกไปหาบ้านเขา อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราขึ้นเนี่ยต้องไม่ลืมว่าตอนนี้อาทิตย์หน้าเราจะเปิด นะครับเราจะเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจตลาดสดห้างร้านเนี่ยนะครับเริ่มแล้ว เนี่ยหุ้นเลยขึ้นตามขึ้นมา และแรงบวกอีกอย่างหนึ่งก็คือประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับ ติดเชื้อกันเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงกว่าบ้านเรา คือแน่นอนฮะบ้านเราเป็นเขตเมืองร้อนนะมาเลฟิลิปปินส์อินโดก็เป็นเมืองร้อนเหมือนกัน เขาก็ปลูกข้าวได้เหมือนกัน เขาก็เลี้ยงไก่ส่งออกได้เหมือนกันเขาก็มีไก่ไข่ส่งออกได้เหมือนกันแต่ที่ มันต่างกันคือ นะครับถ้าติดเชื้อเยอะมันมีความเสี่ยงไงอินโด10,000 กว่าคนฟิลิปปินส์ 8,000 กว่าคน มาเล 6,000 กว่าคน มันคู่แข่งของเราจริงๆตอนนี้ก็คือเวียดนามที่ติดเชื้อน้อยกว่าเราครับ นะครับเพราะฉะนั้น segment บางตัวที่เก็งกันแล้วว่าเดี๋ยวจะขึ้นด้วยไปดูเวียดนามนิดนึงนะครับอันนี้ชี้ให้นักลงทุนพิจารณานิดนึงว่าเป็นบริษัทคู่แข่ง นะครับในการส่งออกอาหาร ของไทยหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวหุ้นบางตัวจะขึ้นไม่ได้ดั่งใจคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอีกนะครับอันนี้ก็นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับแต่ก็ชี้ให้ดู นะครับ นี่กลับมาที่เรื่องของเราต่อ นะครับ ทองวันนี้ต่ำกว่า 26,000 แน่นอนอะไรเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน นะครับอย่างที่2คือบาทอ่อนนะครับอยากให้ชะลอนิดหนึ่งนะครับดูบาทค่าเงินบาทถ้าให้แข็งกว่านี้จะได้ของถูกมากกว่าเดิม นะครับกองทุน SPDR เนี่ยทองลงตอนนี้ก็ยังไม่ขาย กองทุน SPDR คือกองทุนที่ถือ ทองคำแท่งในรูปของกองทุนรวมเนี่ยทองจริงๆเนี่ยมากที่สุดในโลกก็ยัง 1,056 ตันเหมือนเดิม เห็นไหมครับราคาลงนะแต่กองทุนยังไม่ขายเลยครับ คิดดูแล้วกันว่าราคาลงกองทุนไม่ขายแล้วเขามีแต่ซื้อเพิ่มตลอดเนี่ยราคาลงอย่างนี้ น่าสนใจก็จะซื้ออีกเท่าไหร่ เพราะยืนเหนือ 1,000 เมื่อไหร่มันส่อให้เห็นแล้วฮะ SPDR ถือเหนือ 1,000 เมื่อไหร่ก็คือสภาพเศรษฐกิจแย่ เศรษฐีนักการเมืองที่รวยๆเนี่ยนะครับเข้ามาซื้อทองพวกนี้เก็บไว้หมดเลย เพราะฉะนั้นระยะยาวยังคงดีอยู่ระยะสั้นราคาอ่อนตัวลงมาเนี่ยก็ถ้าคุณถือเงินสดเนี่ยน่าสนใจทีเดียวว่าวันนี้ถ้าลงมาเยอะๆและค่าเงินบาทแข็งเป็นใจด้วย น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เราเริ่มนะครับสะสมสถานะได้หลังจากนี้ นะครับแต่ขอเรียนไว้ก่อนนะครับเข้าไปซื้อเนี่ยไม่แบ่งนะครับแบ่งเป็นไม้ๆค่อยๆสะสมไปไม่ต้องรีบครับ นะครับคนทั้งโลกนักลงทุนทั้งโลกเศรษฐีทั้งโลกนักเก็งกำไรทั้งโลกเนี่ยนะครับเขาไม่ได้รีบนะเล่นเป็นจังหวะจังหวะไป จะเป็นจังหวะจากโคนอะไรเท่าไหร่ซื้อแล้วถ้าขึ้นไปก่อนขายยังไงหรือลงมาเนี่ยเข้าไปสะสมตรงไหน นะครับก็ต้องก่อให้หลังจากนี้นะครับตรงนี้ช่วงนี้ก็สรุปข่าวนะครับสรุปข่าว ก็เป็นสรุปข่าวว่าวันนี้นะครับตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆลง ทองลงแรงกว่า ลงแรงเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันข้างหลังวิเคราะห์ว่าเป็นยังไงแต่นะครับตลาดหุ้นลงจากตัวเลขนะครับเศรษฐกิจที่ไม่ดีคือคนตกงานเยอะขึ้น อเมริกาตกงานไปแล้ว30ล้านคน นะมองภาพออกไหมฮะและการจ้างงานอาทิตย์หน้าที่ประกาศออกมาเนี่ยถ้าแย่ก็เรียบร้อย นะครับแต่ข่าวที่นะครับธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐกำลังจะประกาศนะครับเปิดโอกาสให้ ธุรกิจนะครับ ขนาดใหญ่เข้ากู้เงินอีกเนี่ยนะครับสมัยก่อนเฟดจะไม่ยุ่งกับธุรกิจประเภทนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้กำลังเข้าไปยุ่งนะ เกิดโอกาสให้กู้เงินอีกก็มันก็ช่วยหนุนตลาดหุ้นส่วนหนึ่งไม่ให้ลงมาเยอะ พอไม่ให้ลงมาเยอะหลายฝ่ายก็เห็นว่าอ่ะหุ้นที่ลงมาอาจจะมีราคาถูกก็ยังไม่จำเป็นต้องมาซื้อทอง แต่นะครับเศรษฐีบางคนนักลงทุนบางคนกองทุนบางคนเขาเห็นอยู่เขาเป็นยังไงก็ตลาดทองก็ยังเป็นที่สนใจอยู่คนทุกคนมองไม่เหมือนกันอยู่ละ นะครับนี่คือสาเหตุหลักๆนะครับของตลาดหุ้นที่ลงและทองก็ลงมาด้วยวันนี้ นะครับแต่จะชี้ชัดและวิเคราะห์ต่อไปหลังจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกด ไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาตามกันต่อเพราะคลิปต่อไปที่อัพ แล้วพออัพเสร็จเลยเนี่ยมันจะแจ้งเตือนให้คุณผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันโดยอัตโนมัตินะครับ วันนี้พอดแคสต์หมดเวลาลงแล้วครับ ต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สัก 9:45 10 โมงนะครับกับรายการวิเคราะห์ ราคาทองคำภาคเช้านะครับส่วนพอดแคสต์สรุปราคาทอง ภาวะตลาดหุ้นและค่าเงินนะครับต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่